ไอ้ยะ โอ้ กระโดดกระโดดกระโดดโทษนะครับ
อ๋อพี่อยู่นี่
ดิวเหยียบสายไมค์ดิวอยู่ขวาสุดโอเคนะ
ดิวอยู่ซ้ายสุด
ทุกคนครับผมแฟนคลับแอมไม่เลยครับ
วันนี้ ถูกต้อง
สาบานว่าแอมมองเห็นครับสาบาน
ก็ยิ่งมืดยิ่งเห็นป้ายไฟนะครับ
ถูกต้องนี่เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเห็นป้ายไฟชัดเจนขึ้น
เดี๋ยวก่อนไม่มืดก็เห็นตลอดเวลา ไม่มีป้ายไฟแต่เห็นใจกันนะครับ
เอาเถอะพี่ เมื่อกี้พี่ดิวพูดเนี่ยจะขึ้นมาปรบมือหลายรอบแล้ว
ใช่
Overstanding
อะไร
คมมากแต่ละอย่างที่พี่พูดมาถึงตอนนี้พี่ก็ยังรักษาความคมไว้เหมือนเดิม
ใช่ครับ โทษนะครับดิว
แต่ความคมของพี่เนี่ยบางทีทำร้ายคนอื่นด้วยนะ
ถูกต้องครับดิวทำไมต้องรีบถอดล่ะเอาใส่ก่อนใส่ก่อน
อ๋อเหรอ
ใส่ก่อน
ไม่ใช่แว่นเราด้วยแว่นแคนด้วย
เดี๋ยวเราจะร้องไปด้วยกันเพลงนี้นะครับ เรามีเพลงเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่แบบให้ทุกคนได้สนุกไปกับเรา
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรพี่เอ้า ก็ส่งหน่อยสิส่งหน่อย
อ๋อได้เพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกครับทุกคนมีส่วนร่วมได้เพียงแค่เราร้องว่า one two three four five
ไอ ถูกต้องใครร้องเลขเป็นก็ถือว่าร้องได้เพลงนี้แน่นอน
เนี่ยเดี๋ยวข้างล่างจะร้อง one two three
ร้องทั้งเพลงก็ได้นะ
พอเถอะนะโทษนะฮะพวกนายใส่แว่นดำนะฮะมาทำตัวเป็นบอยแบนด์ไม่ได้ ก็ไม่รู้ อะไรมันทำให้เราได้ผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจน้องใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจ วันและคืนที่พ้นไปหัวใจเท่าไรได้รักฟังกัน ไม่เธอ มีแต่ฉันมีแต่เธออยู่ด้วยกันเท่านั้นบนโลกใบนี้นั้นมีแค่เราแค่เพียงสองคน
กระซิบฉันเบาๆกระซิบไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้
ช่วยกันว่า
One two three four five I love you six seven eight nine every day and night Oh my darling oh my darling
นิสัย
ก็ไม่รู้ทำไมวันทุกวันที่ผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดเธอจะว่ารักฉันหมดใจวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเท่าไรได้รักฟังกัน ไม่เธอ มีแต่ฉันและมีแต่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นบนโลกใบนี้นั้นมีแค่เรามีกันเพียงสองคน
กระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้
One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling you แค่เธอแค่เธอเท่านั้นบนโลกใบนี้แค่เราด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ อาจจะเป็นแค่เราเพียงผ่านมาพบกันไม่ใช่ฝันในความจริงเราไม่ได้รักมารักเขาเธอเธอเธอ
ฉันต้องรอ รอรอเธอ
One two three four five six seven eight nine every day and night I love you oh my darling oh oh my darling One two three four five six seven eight nine every day and night oh my darling oh oh my darling you.
นะฮะ แก๊งตาบอดของพวกเรานะครับจริงๆเราน่าจะมีขันมาวางข้างหน้าด้วย
ว้าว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 และนี่คือผลงานของบอยแบนด์เด็กพิเศษกลุ่มแรกของโลก